สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง Tar Thakan นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเปิดกล่องนะครับ กล่องพัสดุที่เพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นตาชั่งดิจิตอลนะครับ แบบ คำนวณราคาให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องใหญ่มากเลยครับ กล่องใหญ่มาก เอาไปชั่งดูรวมทั้งกล่องนี้ มาครั้งแรกนี่คือ สองกิโลครึ่งนะครับ ก็หนักอยู่พอสมควรนะครับ ก็ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยสั่งซื้อมาใช้เลยนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะมาเปิดกล่องแล้วก็รีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ภาพกล่องนี่คือ มีรอยขีดข่วน นะครับ ตามการขนส่งนะครับ นี่แค่ถุง ห่อพัสดุเฉยๆนะ เปิดกันเลยนะครับ ประมาณนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นสายชาร์จนะครับ น่าจะแข็งแรงอยู่นะครับ น่าจะทนทานอยู่ ราคาที่ซื้อมาก็อยู่ที่ราคาหกร้อยกว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งนะครับ แต่ว่า เฉพาะตัว เครื่องนี้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่านะครับ มีสี่ตัวนะครับ มีสี่ตัว ก็ถ้ารายละเอียดไม่ละเอียดก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ รีวิวตามที่เห็นนี่แหละครับ เปิดกล่องดูๆไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็เป็น เป็น ถ่านเหล็กนะครับ ถ่านเหล็ก ไม่แบน เวลาชั่งของมีน้ำมีอะไรก็จะได้ไม่หกนะครับ ครับมี โฟมกันกระแทก สองด้าน มีพิษ พลาสติกกันรอยขีดข่วนนะครับ หรือเคสอะไรสักอย่าง ก็ ปุ่มนี่เป็นเป็นเหล็กนะครับ ปุ่มปุ่มกดเป็นเหล็ก เป็นระดับน้ำนะครับว่า ความ เอียงของพื้นที่ใช้สำหรับ วาง ตาชั่งนะครับ ตาชั่งดิจิตอลนะครับคำนวณราคาได้นะครับ นี่น่าน่าจะเป็นน้ำหนักนะครับเวทกิโลกรัมแล้วก็นี่กับ ราคา ราคาต่อหนึ่งกิโลกรัมนะครับที่เราจะต้องตั้งลงไปนะครับ นี่ก็จะเป็น ราคานะครับที่ประมวลผลระหว่างกิโลกรัมกับ ราคาหนึ่งกิโลกรัมเพื่อจะให้ลูกค้าจ่ายนะครับ นี่ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านของพ่อค้านะครับด้านของพ่อค้า อีกด้านก็จะเป็นของ อ่าลูกค้านะครับดูด้วยกันนะครับ เพื่อความสุจริตของ พ่อค้านะครับ พัสดุนี่เป็นพลาสติกนะครับ จะเป็นเหล็กก็ปุ่มกดนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่สี่สิบกิโลกรัมนะครับในการชั่งหนึ่งครั้งนะครับน้ำหนักต่ำสุดที่ชั่งได้ก็สองร้อยกรัมนะครับความเอ่อเรียกอะไรค่า ความแม่นยำก็อยู่ที่สอง กรัมนะครับนี่ก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะพูดผิดพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ตามที่ดูก็เป็นพลาสติกพอใช้นะครับไม่ ไม่ได้เอ่อดูแข็งแรงอะไรมากมายนี่ก็เป็น เอ่อ ตรงชาร์จที่ชาร์จนะครับ ครับเมื่อเสียบเรียบร้อยแล้วก็จะมี สถานะไฟ เอ ซี ขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นไฟบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่ เอ่อ ถาดกันเลยนะครับมีสี่ สี่ตัวนะครับ แล้วก็น่าจะ ใส่ลงไปที่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันดูเลยนะครับ on off นะครับ อ่าติดแล้วนะครับหน้าจอ แสดงผลก็จะเป็นสีเขียวนะครับนี่ก็มันจะรันเลขนะครับ เริ่มการทำงานนะครับ นี่เป็นตอนกลางวันน่าจะไม่มีแสงนะครับก็ ตัวตัวเลขก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ไม่มีแสง นะครับ มาดูข้างหลังนะครับว่าติดเหมือนกันหรือเปล่า นี่ครับด้านของ ลูกค้านะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งดูนะครับ นี่ก็เป็น ข้าวสารนะครับ น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ถ้าชั่งตามตาชั่งทั่วไปนะครับ ที่เป็นหน้าปัดนะครับ อนาล็อกกลมๆนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่หนึ่งกิโล จุดศูนย์สอง นะครับ สองสี่กรัมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดไฟนั่นเองนะครับ อืม นี่ บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ขออนุญาตปิดไฟแล้วกันนะครับ ตั้งเป็น ข้าวสารตัวนี้ ราคา กิโลกรัมละสิบห้าบาท ก็จะได้ราคาอยู่ที่ สิบห้าบาทจุด สามสิบหกสตางค์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน พวกนี้ก็น่าจะเป็นการเซตค่าของน้ำหนัก แต่ละอย่างนะครับ ส่วนปุ่มพวกนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าก็ <laughs> ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะครับ เดี๋ยวลองเอาออกนะครับ มันก็ยังอยู่นะครับ นี่คือน่าจะเป็นรีเซ็ตนะครับ เอาใหม่นะครับ หนึ่งกิโล จุดศูนย์สองสี่ กรัมนะครับ ก็จะ แอด เอาสัก สิบหก สิบหกบาท ก็จะเป็น สิบหก จุดสามแปด ต่างนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น สายชาร์จ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนัก ขั้นต่ำคือ สองร้อย กรัมนะครับ นี่คือแค่ ห้าสิบ กรัมนะครับ ไม่ถึงนะครับ เป็นกระเป๋าสะพายผมนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามสอง นะครับ ไม่ถึงกิโลนะครับ ครับ โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ ชั่งเร็วดีนะครับ เดี๋ยวลองดูฝั่งของลูกค้าดูนะครับ เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้คือ ไฟจะขึ้นตอนใช้ การชั่งน้ำหนักนะครับ ส่วนตัวก็ รู้สึกชอบนะครับ ก็ตามที่ทดลองใช้เป็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและผมจะทำต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ